สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามากันในเกม Lost in Play นั่นเอง
ไปผจญภัยครั้งใหญ่เพื่อที่จะหาหนทางกลับบ้าน
อาลาเจ้ากบตัวนั้นมันกระโดดไปตรงหินต้นนั้นด้วยน้องว่าเด็กหัวแดงส่วนอย่างเราก็ต้องกลัวโจรจับอยู่แล้ว จับไม่โดนนี่สิอุตส่าห์จะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วนะเนี่ย ว่าแต่ทำไมเรามาเดินตามร่องหญ้าอย่างนี้
ช่างเถอะเราเดินไปข้างหน้าดีกว่า
อีร้านนั้นมาเจ้านกกรงหัวจะมุ่งริกเอาให้กระโจรจับแล้วหนีไปอีกแล้ว คนอย่างเรามีหวังที่ไหนจะปล่อยไปแล้วเล่า
แม่เราจะหนีกันนี้บ่อยโอ้ย
สวัสดีจ้าคุณหนวดเคราก็คุยภาษาอะไรก็ไม่รู้แต่เขาบอกให้เราตามไปละ
ให้เบิดจำเบิดจำเบิด
คนขี้สงสัยอย่างเราได้เวลาเดินตามไปแบบไม่รีรอ
ไม่งั้นเกมก็ไม่เดินแล้วนะ
เฮ้ยแล้วตรงนี้มีเสียงโทรศัพท์มาดังมาด้วยอาจารย์ฮัลโหลสวัสดีจ้า เหมือนก็จะตอบรับกับเราไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะงั้นเราเดินผ่านจากตรงนี้ไปดีกว่า
อะไรเดินมาข้างหน้าก็เจอกับแก้วน้ำกากบาทที่ลอยอยู่มหัศจรรย์ดาวล้านดวง
แล้วว่าเด็กหัวแดงอย่างเราต้องขึ้นไปเอาอยู่แล้วเอาแล้วยังไงจะหยิบไปถึงละนั่นนะ อุ๊โดดมาตรงนี้แล้วจะนั่นลอยตุ๊บองด้วย
เหมือนหน้าคนสองคนที่คนหนึ่งใหญ่คนหนึ่งเล็กแต่หูก็ยังกลางอยู่ดีอะนะสงสัยเป็นชาวเอลชากระโดดต่อไปเรื่อยๆตอนนี้เหมือนเราบินได้ยืนเลยเจ้าแก้วกากบาทนี่มาแล้วสไลด์ลงไปด้านล่างอย่างช้าๆเฉิบๆเก็บเจ้านี่ใส่เป่าไว้ก่อนอะไรได้มาด้านหน้าเจอกับประตูสีแดงอันใหญ่มาเริ่มเทิ่มก็ไปเปิดดูว่าด้านในเนี่ยมีอะไรอ้าวเฮ้ยแล้วไม่มีกุญแจว่าในครั้งนี้ต้องหากุญแจให้เจอสินะไงได้ละเดินกลับไปก็ไม่ได้มีแต่ต้องเดินไปหากุญแจในทางข้างหน้า
อัตตาละตาวอกวอกมา เจอ Lost in Play แต่ไม่เจอกุญแจ
เอาละเดินไปต่ออาจจะพอมีหวัง ละเหลือมองนิดนึง
แล้วเจะนี่ก็แตกสลายไปผุยผงมีเทวดาน้อยยิ้มแฉ่งติดปีกผีเสื้อสุดสวยบินมาด้วย แล้วกุญแจของเราน่ะอยู่ที่ไหนกันแน่ไอ้นี่เป้าหมายของเรามาหากุญแจนั่นนี่มาไกลแล้วจุดหมายของเรายังไม่เจอเลย
มีแต่ต้นยาสองข้างทางเขียวขจีปี้ปี้
ในที่สุดเราก็เจอราชากบใหญ่มารับปั๊บจะแปลงร่างเป็นเจ้าชายไหมล่ะเนี่ยแต่ในปากก็อมแก้วน้ำกากบาทอันเดียวกับที่เราเจอลอยทุกป่องเลย แสดงว่าเราก็ต้องเอาของเรามาร่วมวงด้วยสินะหนวดเคราแล้วโกงหัวจงมุ่งเรียกตัวนั้นเขาถือแก้วน้ำที่น่าจะมีกุญแจอยู่
ซึ่งบอกว่าถ้ามีแก้วน้ำนี่3อัน
จะได้กุญแจไปอย่างง่ายได้
เอาของเราออกมาก่อนละกันล่ะนะ ว้าวในโลกนี้ทุกอย่างบินได้
หรือไม่ลมก็แรงเกินไปจนแก้วน้ำลอย
เอาล่ะเจ้าเป็ดที่
สูบอะไรอยู่นั่นเดียวที่ยังไม่ให้แก้วน้ำเรา
นั่นไงใต้หมวกเขามีมาให้เราแล้วหนึ่งอัน
แล้วได้เวลาโดดเขาน่ะส่งกุญแจมาให้เราอย่างดี
ๆในกุญแจปีกมาแรงปอสุดสวยสีชมพูฟันหล่อด้วยนะนั่นเฮ้ยแล้วกว่าจะถึงเราเนาะฮาระเก็บไว้ในกระเป๋าก่อนนะเวลาเดินไปหาประตูลอยได้นั่นคราวนี้ก็ต้องเดินไปแบบสุขใจสบายใจสวยๆเอาละคราวนี้ก็ขึ้นบันไดไปเลยเอายังไม่มีอ๋อลืมเปิดกระเป๋าขึ้นมาดูขอเวลาแป๊บนะกันเปิดกระเป๋าได้มาแล้วก็ได้เวลาเอาไปเสียบที่ประตูปูปุ๊บ เสียบแล้วเอายังมีปริศนาให้เราต้องแกะอีกเหรอเนี่ยคราวนี้มีผ้าที่สีฟ้ากับสีแดง
เราตามหลักธรรมชาติพระอาทิตย์สีขาว
เอาเฮ้ยช่างเถอะ
ในตอนนี้เราต้องทำยังไงดีล่ะเนี่ยอาจจะเฮ้ยเราจะได้เปิดดูคำใบ้แล้วบอกว่าเราหัวแดงต้องหมุนเจ้านี่ให้กลายเป็นสีแดงทั้งหมดจะได้รุ่งเรืองเจิดจ้าเอ๊ะแต่ด้านล่างมันมีชั้นที่3ด้วยนะแสดงว่าเราต้องหมุนชั้นที่1ลงมาซะก่อนที่2ก็ตามไปติดๆแล้วก็ค่อยปรับให้ตรงกัน
ชุดดูทำทรำทำ
เฮ้ยกว่าจะเปิดได้เนาะประตูบานเดียว
และสิ่งตอบแทนที่เราได้มานั่นคือ
รดน้ำที่มีดวงจันทร์เสี้ยวติดอยู่ทำไมประตูดวงอาทิตย์ได้ออกมาเป็นดวงจันทร์
ช่างเถอะเราไปต่อดีกว่าเนาะ เดินมาก็เจอกับคุณราชากบเป็ดพุงโตและคุณหนวดเคราอีกครั้ง
เราต้องทำไงล่ะก็จะข้ามผ่านไปได้
เจ้าแก้วน้ำนี่ถ้าเราเอาบัวรดน้ำนั่นไปรดน่าจะได้อยู่นะ
แม้เราจะไม่รู้ว่าน้ำในบัวรดน้ำมันจะมีเชื้อโรคไหม
แต่เจ้ากบกับเจ้าเป็ดนี่ก็น่าจะกินได้อยู่แล้วนะแต่สรุปแล้วก็ได้เวลาเปิดกระเป๋าเอาบัวรดน้ำของเราออกมาแต่ไม่ได้เอาไปรดให้ต้นไม้เอามารดให้เจ้าสัตว์พวกนี้แทนรวมถึงให้เราดื่มกระหายหิวด้วยเอาละเอาละจืบ
รดออกมาเป็นสีฟ้าเลยนะนี่
ส่วนกากบะก็กลายเป็นสีฟ้าเช่นกัน
โอ้เหมือนคุณหนวดเคราจะอยากกินด้วยแฮะ
แน่นอนว่าเราต้องไม่สองมาตรฐานต้องให้เท่าๆกันอย่างทุกคนและในเวลาพร้อมอีตารากิมาส
แล้วทำไมยังนั่งมองน้ำกันอยู่ล่ะ
ต้องกดกินนี่เองอะชัว โอ้ชื่ออะไรซะเหลือเกิน
แล้วอยู่ๆเราก็ลอยอีก
แต่เหมือนเจ้ากบจะอ้วนเกินไปเลยไม่สามารถลอยได้
ว้าย อ้าวทั้งหมดที่เราไปผจญภัยนี่เราแค่ฝันเหรอเนี่ยแหมเจ้าราชากบยังอยู่ในความทรงจำ ของวิวของวิวหลับเมื่อคืนมันช่างฝันดีซะเหลือเกินลอยอยู่ทั้งฝันเอาละเอาละขยี้ตาแป๊บแสงมันช่างส่องสดสตาร์ แล้วเหมือนผู้ชายคนนั้นที่นอนอยู่ข้างๆเราน่าจะเป็นพี่ชายหรือไม่ก็น้องชายของเรานี่เองละนะเอาละเอาละใส่รองเท้าแป๊บแต่แสงสว่างแค่นี้คงจะทำอะไรไม่ได้เพราะงั้นไปเปิดให้สว่างจ้ามากกว่านี้จะดีกว่า
ดูเหมือนเปิดโลกใหม่ ตุ๊กตาสีเขียวๆที่อยู่ใต้เตียงสวยพร้อมนั่นมันคืออะไรล่ะนั่นนะ
เอ๊ะชักหลักสงสัยไม่ได้ละละสิอามามาให้เราดูหน่อยอะเอ้ย
เหมือนเจ้านี่จะไม่เป็นมิตรกับเราเลยอ่ะน่าเศร้าจัง
แล้วไปปลุกพี่ชายหรือน้องชายของเราดีกว่า
ดูทรงแล้วให้เป็นน้องชายแล้วกันดูสิยังไม่ตื่นเลยสว่างจ้าขนาดนี้เอ้ตื่นได้แล้ว
โอ้น้ำลายเลย
ต้องบอกแบบเห็นชัดเพราะแสงแดดส่อง
กลายเป็น bubble เลยนะนั่นนะเฮ้ยและขนาดนี้ก็ยังไม่ตื่นขี้เศร้าจริงๆเลย
นึกแผนออกละ
แฮ่เจ้านาฬิกาปลุกนี่ถ้าตั้งไว้
แล้วเอาไปเสียบหูแกล้งน้องชายหน่อยน่าจะดีอ้าวแต่นาฬิกาทานหมดแถมยังพังซะด้วย
เฮ้ยในบ้านนี้น่าจะมีอุปกรณ์ซ่อมอยู่นะแผนแก้ของเราต้องสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรมาขัดขวางเราได้เลยเอาละเอาละ
แล้วก็ชแวบอยู่ด้านบนชั้นวางนั่นแล้ว
แต่เนื่องจากที่เราเตี้ยจนเกินไปเลยต้องขอกล่องไม้นี่ไปช่วยสักหน่อย
สรุปแผนแกล้งนี่หมดเวลาไป50 นาที
ฮึบฮึบฮึบกระโดดขึ้นไปด้านบนนี่ถึงแล้วจ้าขอหยิบสักหน่อยแล้วหยิบช่างยากเหลือเกิน ได้ขี่นกด้วยฮะจ้าจ้าเอาเฮ้ยทำไฟห้องนอนเสียซะเลยแล้วนาฬิกาที่เสียก็น่าจะเพราะฝีมือเราเองนี่แหละ โอ้ยได้อุปกรณ์ซ่อมมา1ชิ้นละไว้ก็เหลือแค่ที่หมุนกับถ่านแบตเตอรี่สำรวจในห้องสิยังสงสัยอยู่ไอ้สองตาคู่นั้นมันคือ
เอ้ายังยุ่งไม่ได้ยังยุ่งไม่ได้
สำรวจอย่างอื่นดีกว่าบนใต้ผ้าปูที่นอนนั่นอาจจะมีอะไร
ไม่มีอะไร
แสดงว่าตรงโซนที่นอนไม่ใช่แล้วล่ะเดินไปไกลชิดไกลขนาดนี้ยังไม่มีอะไรมาปรากฏบนหน้านี้เลยงั้นกดในห้องนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ประตูนี้มันแปลกๆอะจะแวบ
เว้ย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 แล้วเจ้าเหมียวนั่นมันปุยเดี๋ยวติดถ่านไฟแลบ
ถ้ามันถ่านไฟแลบนั่นจะเป็นถ่านที่ใช้ในการซ่อมนาฬิกาได้พอดีพอดีกำบังบุญมีนะเนี่ยเอาละเอาละขออีกรอบขออีกรอบ
เอ้ยกดให้ดันกดให้ดันกดให้ดันโอ้เข้าไปอีกแล้วสาวน้อยตัวละน้อย
เอ้ยมันเข้าไปอีกแล้วสาวตัวน้อยๆอย่างเราจับมันไม่ได้อุ้ยได้แล้วจ้า ฮ่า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 ได้ที่ขายนี่เจ้าเหมียวตัวฟ้าก็หมดประโยชน์แล้วแค่ชิ้นสุดท้ายเราจะไปเอามาจากที่ไหนลองกดให้ทั่วห้องซะแล้วเผื่อมีอะไรจับต้องได้ช่างเธอขอคำใบ้ซะหน่อยละกันอาจู
ไฟแห่งความรู้แสงไฟที่ทำให้ตาสีเขียวมองเราตลอดเวลา
เฮ้งั้นโคมไฟที่ตั้งอยู่กลางห้องนี้จะทำให้ภารกิจของเราเสร็จสิ้นไปได้โดยดีสินะเอาละขอถ่านหน่อยจ้า
เปิดไฟให้สว่างสุดๆ
อุ้ยเข้าตาตัวเองแสบชะมัด ส่องไปในที่ที่ส่องได้
และส่องไปด้านล่างพบกับภาพวาดของเราแล้ว
ไอ้ตาสองคู่สีเขียวนั่นมันจะเหมียวนี่เอง
นึกว่าสัตว์ประหลาดมาจากหนใดและกำลังทำความสะอาดไข่ของตัวเองอยู่ด้วยยิ้มแฉ่งและวิ่งออกไปจากห้องนี้ ทิ้งความอึ้งไว้ให้เรานี่เองแต่อย่างน้อยเราก็ได้ตุ๊กตาตุ๊กตุนนี่มา
เหมียวนางกลายเป็นกระต่ายตื่นตูมและทิ้ง robot นี่ไว้ให้เรา ถ้าไหนให้พลังงานโอ๊ยแล้วผมสีแดงสุดๆของเรา
เอ้ยเอ้ยแล้วไม่ยีรีปัดออกอีก เฮ้ยโย ค่อยดีหน่อย
นึกว่าผมจะหมดหัวซะแล้วดีนะผมนะ
ได้ชิ้นส่วนครับแล้วจ้าได้เวลาเอาทั้ง3ชิ้นมาประกอบกันส่งตรงไปที่เจ้านาฬิกาในที่สุดแผนแกงของเราก็จะสำเร็จ
เป็ดๆไปด้วยดี
แน่นอนมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่านั้น
ก็นึกต้องเอาไขควงแดงเหลืองนี่มาไขเจ้าตะปูสีฟ้าๆนี่ก่อน
<laughs> ดูมีความรู้นะ
อ้าวเรามี3ตัวได้เวลาไขให้ครบจะได้เปิดออกมาแผนแกงของเราจะได้สำเร็จ
แล้วแค่ก็หมดเวลาไป50 นาที
ใส่ลงไปเลยจ้าเอาคู่บวกคู่ลบไม่ตรงก็แสดงว่าเราต้องหันทิศทางให้ตรงก่อนสินะมันจะยากอะไรกันเชียวแค่เรารู้วิธีการเข้าต่อไปก็ทำได้แล้ว
และในที่สุดภารกิจแกล้งก็จะสำเร็จจะรู้ช้าก็ดีกว่าไม่รู้เลยนะ
ว่าแต่ว่าไอ้เจ้าฟันเฟืองสีทองนี่มันดันไม่เชื่อมต่อกันนะสิต้องใช้ทักษะคิดวิเคราะห์และแยกแยะอีกแล้วยังไงให้มันต้องตรงกันล่ะเนี่ย
ก่อนอื่นก็ดันเจ้านี้ขึ้นไปด้านบนก่อน
แล้วก็ดันมาให้ตรงกันปั๊บกล่องสี่เหลี่ยมด้านบนก็ดันลงมาดันกล่องสี่เหลี่ยมไปด้านข้างเจ้านี่กันไปด้านบนมันจะได้ติดนั่นมันกลายเป็นสารสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น
ดูสิเจ้าสามอันนั่นได้หมุนติดกันแล้ว
เหลือเพียงอันสุดท้ายเราก็ประกอบได้ตรงเด้
แผนแกงสำเร็จอัจฉริยะ
มาจ้าได้เวลาเอาไปปลุกคุณน้องชายสุดขี้เศร้าเจอได้เวลาไปตั้งไว้เลยจ้าฮัจใจนาฬิกาโดดได้หนึ่งฉันห้องขอพักความสนุกจากเกม Lost in Play ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะชอบกดไลค์แชร์กดแชร์และ Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนและอัปเดตจากchonthong channel ค่ะขอบคุณทุกการติดตามและพบกันใหม่ที่ถัดไปนะคะบ๊ายบาย